สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้ พาเก็บมะนาวเฉยๆไม่มีอะไร ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน ห้าวห้าวหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน อุ้ยอย่าเห่าสิอ้วน เพื่อท่านผู้ชม อีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแป้นดกพิเศษเราลูกใหญ่ดีแท้ เนี่ยสังเกตไหมเวลาถ่ายคลิปอะ เราจะถ่าย โดยที่แบบไม่อยากให้โดนแสงแดด แล้วแต่ใครจะสะดวกแต่สังเกตคลิปของเราทุกคลิปนะ จะไม่โดนแดดจะไม่ค่อยมีแดด เพราะว่าแสงแดดมันทำให้ความเขียวของต้นไม้ที่เราถ่ายมัน drop ลง แสงมันจะทำให้แบบสีต้นไม้เรามันจะเนี่ยมันไม่ค่อยเขียวสดใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายคลิปเราหลีกเลี่ยงมากเลยที่จะ ให้มีแสงแดดยิ่งแสงแดดจัดๆไม่มีทางที่เราจะเอาคลิปลงหรอก อาจจะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ว่ามันจะทำให้สีของพืชผักเขียวๆของเรามัน drop ลง ดูสิ มีเปล่า ไว้เจอแฝด เจอแฝดแล้วเจอแฝด เจอมะนาวแฝด อ๋อสุกยัง ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่มั้งแต่มันนิ่มๆนะ เฮ้ย หัวเหลืองๆแบบนี้ได้ละ เนี่ย ถ้าหัวเขาเหลืองๆแบบนี้ แฝดค่ะแฝด มะนาวแฝด เก็บไป หลายคนอาจบางคนบอกโอ๊ยทำไมมันไม่มีน้ำร้อยมันสุกก่อน ร้อยมันสุก เอาเนี่ยเด็ดออกไปเนี่ยสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็นิ่มละ เนี่ยหัวแบบเนี้ยเนี่ยถ้าหัวเหลืองๆแบบเนี้ย เด็ดออกมาได้เลยเนี่ย อุ้ยเยอะๆจะแป๊บเป็นลม <laughs> ปลูกมะนาวกินเองเนี่ยแหละดีสุดแล้ว ช่วงแพงก็แพงแพงนะ ลูกแบบ นิดเดียวลูก8 บาท9 บาท10 บาท เราเป็นคนกินเปรี้ยวด้วยเปรี้ยวมากด้วย นี่ต้นเดียวนี่ นี่เราเด็ดอยู่ต้นเดียวเนี่ย เอามา เนี่ยหัวเหลืองๆเนี่ย เหลืองๆ เก็บเลย ชอบมากเลยลูกนี้ลูกใหญ่ดิ ลูกใหญ่ๆเนาะ สิ้น แสงดาวดูเบา เราร้องจากสุมทุมลุ่มน้ำแม่กลอง จำจากน้องคนงาม อุ้ย ยังเขียวๆอยู่ไม่เป็นไร แววบูรถไฟพี่แสนอะไร สมุทรสงคราม คง ละเมอ เพ้อพร่ำคิดถึงคนงามที่อยู่แม่ กลอง หัวเหลืองๆให้ใช้ได้เนี่ยแบบนี้ ราชการทหารเรียกใช้ ลูกน้ำเค็มโอทัพเรือไทย ฝึกเตรียมเอาไว้ทุก คุ้มครอง ร้องผิดร้องถูก อ๋อ มันยังไม่ได้ไปเลาะตรงนู้นนะนี่ ยังไม่ได้ไปหาเลยนะ เขามีให้เรากิน นี่เราตัดกิ่งไปแล้วนะนี่ ปลูกเข้าไปมะนาวแป้น มะนาวอะไรก็แล้วแต่ปลูกเข้าไป เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อ อุ้ย ว่าจะ ถ่ายเฉพาะ ว่าจะถ่ายแบบเฉพาะซะหน่อยหนึ่ง เนี่ย ให้ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เข้าไปฮะ ไอเนี่ยเก็บไว้ลูกนี้ เนี่ยเก็บไว้ โรยต่อเนี่ยเม็ดเนี้ย ป๊าต้องจะเด็ดนะเนี่ย แต่เรายังไม่ให้เด็ดเพราะเราจะถ่ายคลิปเก็บไว้ถ่ายคลิปก่อน <laughs> พริกชี้ฟ้า ให้ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ไป คือคนที่ใช้ฮอร์โมนสดฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ทุกคนเขาจะรู้อยู่แล้ว เขาได้ผลเนาะ เห็นผลดี กระเจี๊ยบนี่เอายังไงเนี่ยที่โรยมาเลยโหเห็นป่ะเดี๋ยวเราต้องถอนออกนะ เนี่ยเดี๋ยวเราต้องถอนออกนะเนี่ยพริกที่โรยไว้ขึ้นแล้วเดี๋ยว เอาตอนนี้แหละเหลือไว้สักนิดนิดหน่อยๆพอเดี๋ยวต้นนี้ดูแข็งแรง สองต้นเนี้ย นี่ดูแข็งแรงตัดสินใจถอนเลยแล้วกันนะ ถอนไปไหนอ่ะ ฮะจะถอนไปไหนดี เดี๋ยวก่อน หลายคนที่ไม่มีเขาก็จะเสียดายนะ จริงๆนะ คนที่เขาไม่มีเนี่ยเขาก็เห็นแล้วเขาจะเสียดายไง พอดีเราก็ เอามาจิ้มๆโรยๆไปนี่ โอ้ยพริกหล่น โอ้ยเสียดายนะนี่เสียดายเสียดายแต่ไม่มีหม่องจะปลูกนี่ เวลาแข็งแรงด้วยนะ อ๋อเหลือไว้พริกที่โรยไว้ตอนนั้น เด็ดยอดพริกเด็ดยอด นี่เห็นไหม สูงประมาณเนี้ย นี่ เด็ดยอดได้เลยเด็ดยอดตรงไหนตรงนี้จิกเข้าไป นี่ เดี๋ยวเขาจะแตกตรงนี้ตรงนี้ นี่ด้วย นี่เด็ดตรงนี้ได้เด็ดยอดเลย เดี๋ยวเขาแตกมาใหม่เป็นพุ่มๆที่โรยๆขึ้นมาแล้วที่เราหมักดินตรงนี้แล้วเราก็โรยไป เรากะว่าถ้าเมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงก็ขึ้นมานี่แสดงว่าแข็งแรง เพราะเพิ่งหมักดินไป ว่าเสียดายพริกจังร่วง ทำไมร่วงเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอันนี้ไม่ใช่ถอนออก พอละ เสียดายเนาะเสียดายเนาะเสียดายจริงๆเนี่ยกระเจี๊ยบพันธุ์ดกก็เนี่ยแต่เรามีเมล็ดพันธุ์อีกเยอะแยะเลย เริ่มติดดอก เริ่มติดฝักติดลูกแล้วด้วย ดูดิเห็นป่ะ นี่เอาไปปลูกต่อได้เลยเนี่ย ปลูกมองไหนอะ อันนี้ก็ต้องถอนออกเหมือนกันเนี่ย หยิกหยิกหยิกงองอเอาออก เนี่ย เอามาฝังไว้ ตอนนั้นให้เฮียมาช่วยฝังไว้ด้วยนะตอนที่เรากำลังเจ็บหลังอ่ะ อุ้ยงามคัก ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักของเราของเพื่อนๆเราด้วยนะ นี่เดี๋ยวเราจะได้เวลาเก็บแล้วนี่ เห็นไหมเห็นไหมมะเขือจะได้เวลาเก็บแล้ว มะเขือเทศเชอรี่นะเนี่ย เดี๋ยวพอหมดหน้า ฤดูหนาวก็ รื้อออกหมดเลยเนี่ย เพราะเราก็มั่นใจว่าเราปลูกไม่ได้หรอกฤดูฝนฤดูร้อนปลูกมะเขือเทศดูแลยากอ่อนแอ โรคภัยไข้เจ็บมา จะว้ายตายแล้วสวัสดีน้องหนวดโอ้โหนี่เพิ่งจะเห็นมัมรี่ข่าวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่ข่าวตาเที่ยงนครพนมด้วยโอ้โหดูสิดูสิ นี่ peanut butter ของน้องหนวด ถ้าคนที่ตามคลิปมาได้โอ้โห ตอนนั้นไอเฮียมาเก็บกินอย่างอร่อยอร่อยเลย ตอนนี้ติดดอกอีกแล้วติดดอกติดดอกอีกแล้ว peanut butter หรือต้นเนยถั่วน้องหนวดนะ เดี๋ยวจะได้กินแล้วทีเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะได้กินอีกแล้ว โอ้ยลืมไปเลยเนี่ย ไอ้ที่เพาะจากเมล็ดเนี่ยที่เอาเม็ดมาฝังไว้เนี่ยสองต้นเนี่ยเดี๋ยวต้องแยกแล้วเห็นป่ะ เนี่ย สองต้นเนี้ยเดี๋ยวต้องแยกแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน งานเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม โอ้ดูมะนาว มะนาวนี่ติดดอกดีดีมะนาวแป้นดกพิเศษของเรา อุ้ย ไอ จะได้กิน peanut butter อีกแล้วใครที่ไม่รู้จัก peanut butter ก็พิมพ์เข้าไปใน Google นะจ๊ะ peanut butter หรือต้นเนยถั่วนะ ของเราก็ คนที่ตามคลิปอยู่ก็จะเห็นว่าเราเก็บกินกับไอเฮียเรา อย่างอร่อยอร่อยโอ้ติดดอกเยอะเลย นี่ยอดอ่อนๆเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ยอดอ่อนๆของนี่ของ peanut butter เนี่ยเราลองเด็ดไปจิ้มกับน้ำพริกแล้วอร่อยดีนะ ยอดของ peanut butter เนี่ยเอาไปเด็ดอันเนี้ยเด็ดยอดอ่อนๆเนี่ยเอาไปจิ้มกับน้ำพริกเนี่ยอร่อยนะ ใช้ได้เลย โอ้เดี๋ยวจะได้ตอนกิ่งแล้วสิ เขาสามารถขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดแล้วก็ตัดกิ่งปักชำแบบควบแน่นก็ได้ ตัดกิ่งแล้วมาทิ่มเฉยๆก็ได้เหมือนกัน ตอนกิ่งก็ได้ ขยายพันธุ์ได้หลายทางมากเลย อุ้ยไปละ งานคืองานเราเยอะมากทุกคนงานเยอะเราเชื่ออย่างนั้นนะยิ่งคนที่แบบว่าค้าขายด้วยนะทำช่องด้วยนะทำเพจด้วยสารพัดทำเนี่ยงานจะเยอะมากๆนะเพราะฉะนั้นถ้าตอบช้าหรืออะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้หยิ่งนะจ๊ะงานเขาเยอะจริงๆ คือทุกช่องอะจะมีงานอะทุกคนมีงานหมดเลย หลายๆคนน่ะที่เห็นคือเขามีงานประจำไง เขามี ภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำไงเพราะฉะนั้นถ้าเขาตอบช้าเนี่ยก็อย่าว่ากัน นะจ๊ะ เรานี่พยายามแบบ ลงคลิปตอนเช้าๆอะเราจะปล่อยคลิปเลยแล้วเราก็ทำงานบ้านทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นว่างแล้วเนี่ยเราถึงจะเข้ามา อยู่ถ้าเห็นเราตอบคอมเมนต์แสดงว่าเราอยู่นั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์แล้ว แล้วเวลา เราจะดูคลิปเพื่อนนะเดี๋ยวบอกก่อน เพื่อนบางคนอาจจะยังไม่รู้ ที่มีโฆษณาวิ่งเข้าแล้ว เราจะเปิดนั่งดูในคอมนะ แล้วเราก็จะเปิดอีกเครื่องหนึ่งเพื่อปล่อยให้โฆษณาไหลนะ คือ เราจะเปิดอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็เล่นอยู่ในคอม แต่ในคอมเรายอมรับว่าเรากดข้ามโฆษณานะแต่เราจะเปิดอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ใช้ Gmail อื่น ใช้ Gmail อื่นๆ เพื่อไม่ได้ใช้ Gmail เดียวกับที่เราดูนะเราดูช่องเพื่อนนะต้องใช้ Gmail อื่นนะมันจะได้ โฆษณาวิ่งเข้าได้ ค่าโฆษณาหน่อย รู้ป่ะ คือเวลาเราดูช่องเพื่อนที่มีโฆษณาวิ่งเข้า เราจะเปิดอีกเครื่องหนึ่งปล่อยโฆษณาไหลเลยจะเป็นชั่วโมงก็ไม่เป็นไรเพราะเรามีหลายเครื่อง เราจะปล่อยแบบนี้เราจะทำแบบนี้ หรือมีอีกวิธีหนึ่งแต่เราไม่แน่ใจว่าเขา จะคิดค่าโฆษณาให้ไหม คือการเลื่อนแท็บในคอมพิวเตอร์ กดช่องเพื่อนสมมติเราดูของแม่บีปลูกผัก สมมติแม่บีปลูกผักมีโฆษณาวิ่งเข้าแล้วพอเรากดช่องแม่บีปลูกผักปุ๊บ โฆษณาวิ่งเลยมีโฆษณาวิ่งเข้าแล้วเราก็เลื่อนแท็บไปอีก แล้วปล่อยแท็บตรงนี้ไหลไปให้โฆษณาไหลไปแต่เราก็ไม่แน่ใจอีกนะว่าเขาจะคิด YouTube มันจะคิดค่าโฆษณาให้เปล่าแต่เพื่อให้ชัวร์เปิดอีก Gmail หนึ่งของเราดีกว่าแล้วก็ปล่อยโฆษณาไหลไปเลย สมมติช่วงเวลาที่เขาคลิปความยาวประมาณสัก20นาที แล้วมีโฆษณาวิ่งเข้า ทุก อะไรวะ ทุกระยะที่เขาปล่อย ให้โฆษณาวิ่งอะ คลิปนั้นความยาว20นาทีบางทีนะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ คิดดูก็แล้วกันอะบางโฆษณานี่ยาวมากเลยนะเราถึงบอกว่าน้อยนักที่จะมีคน กดโฆษณาให้เราดูโฆษณาให้เรา ยากมากเลยเพราะหลายคนเขามีเครื่องเดียวไงอันนี้เราเข้าใจนะเราไม่ได้ว่าเลยนะ จริงๆเราไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะ แต่เราจะบอกวิธีแค่นั้นเองว่าเราใช้อีก Gmail หนึ่งเปิดให้เพื่อนๆ เพื่อให้โฆษณามันไหลจนจบคลิปเลย ตลอดความยาวคลิปนั่นแหละคือเรามีหลายเครื่องคือเพื่อนหลายๆคนจะรู้ดี ว่าเรามีโทรศัพท์ที่สามารถเชื่อมต่อเน็ตได้เก่าๆเครื่องเก่าๆประมาณ 7-8 เครื่องนะ ไม่รวม iPad ไม่รวมโน้ตบุ๊กแล้วก็ PC อีก โน้ตบุ๊กนี่รวมแล้วถ้ารวมของเฮียด้วยก็4เครื่องนะ ถ้ารวมของอาเฮียเราด้วย4เครื่องแล้วก็ PC เครื่องหนึ่ง สรุปแล้วเราก็มี อุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อเน็ตได้10กว่าเครื่อง เราสามารถปล่อยให้โฆษณาของเพื่อนๆเราเนี่ย ปล่อยไหลเลย ของน้องพัน Channel ก็เหมือนกัน ของน้องพัน Channel นี่ ถึงแม้น้องพันเขาจะไม่อัปโหลดคลิปนะ แต่เราก็จะไปเปิดอีกเครื่องหนึ่ง เวลาน้องพันทักเข้ามาเนี่ย ซึ่งต้องทักถ้าไม่ทักนี่ก็จะลืมนะพวกเราอะที่ทำช่องเนี่ยถ้าไม่มีใครทักเข้ามาก็จะลืมจริงๆลืมเลย เพราะอะไรหรอเพราะว่างานเยอะแต่ละคนมีงานเยอะมากเลยนะถ้าไม่มีใครทักเข้ามาที่ช่องเรานะลืมไปเลย ลืมไปช่วยเลย <laughs> ลืมไปช่วยดูโฆษณาให้เลย <laughs> แต่ของน้องหนวดนี่บอกได้เลยว่าเราใช้3เครื่อง3 Gmail ดูนะ เราจะใช้3 Gmail เปิดเลยเรียงเลยเครื่องนี้แล้วปล่อยโฆษณาไหลอ่ะ ของน้องหนวดนะขนาดเพื่อนพี่สาวญาติพี่น้องเราช่วยดูโฆษณาแล้วมันยังได้น้อยเลยนะตอนนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรจะอ้างว่าโควิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ก็ยังดีก็ยังได้อยู่นะ แต่เดือนละเท่าไหร่อีก30 เหรียญ <laughs> ไม่เหมือนไอ้ก่อนโควิดมานะช่วงนั้นนะ ได้ประมาณเนี่ย100 เหรียญอะไรเงี้ยต่อเดือนอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้2 เดือน3 เดือนก็จะได้100 เหรียญโอ๊ย ไม่เป็นไรนะขอให้เศรษฐกิจมันดีๆเถอะโควิดไปเร็วหน่อยเนาะพวกเราจะได้มีชีวิตใช้ชีวิตกันตามปกติ ตอนเนี้ยอยู่กับโควิด คือปรับตัวให้อยู่กับมันให้ได้แค่นั้นเอง สู้ๆนะพวกเรานะ เราจะช่วยคนไหนก็แล้วแต่เอาคลิปลง playlist นะถ้าไม่เอาลง playlist นะช่วยไม่ได้จริงๆนะ เพราะ การที่เอาคลิปลง playlist เราสามารถช่วยเพื่อน run ชั่วโมงได้นะ จริงๆเราสามารถช่วยเพื่อน run ชั่วโมงได้แต่ขอให้ไปหาวิธีเอาคลิปทุกคลิปลง playlist ให้หมด เพื่อนใหม่ๆนี่อาจจะยังไม่รู้นะ หรือคนที่ยังลง playlist ไม่เป็นไปศึกษาดูนะ ไม่งั้นช่วยไม่ได้จริงๆเราจะช่วยเปิด playlist บนไปเพื่อเพิ่มชั่วโมงให้ แต่บางช่องเขาทำไม่เป็น เราก็เลยช่วยไม่ได้ แต่เราไปพยายามบอกแล้วนะว่าให้เอาคลิปลง playlist ไม่รู้พอกดเข้าไปดูก็ยังทำไม่เป็นกันอยู่ เดี๋ยวก่อน คือมันไม่ยากนะเรียนรู้ควบคู่ไปด้วยนะทำ YouTube เนี่ยเราเองก็อย่างที่บอกเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน มีน้องพัน Channel เนี่ยนะที่ช่วยสารพัดจะช่วยเลยช่วยจนเราผ่านกฎนะแล้วเพื่อนฝูงเนี่ยโอ้โหช่วยกันดู playlist ให้เราพี่ญาติพี่น้องนี่ช่วยกันดู ครอบครัวนี่ช่วยกันดูลูกทรงลูกสาวอาเฮียเราช่วยกันดูหมดเลย เพื่อนนี่ช่วยกันเปิดเลยญาติพี่น้องเนี่ยช่วยกันเปิดถึงจะผ่านกฎยาก ยากมากถ้าไม่มีใครช่วยบอกเลย ถ้ามีใครช่วยยากมากที่จะผ่านกฎ 4,000 ชั่วโมงมันยากมากนะ 1,000 sub มาง่ายนิดเดียว มันมีเทคนิคมีวิธีดีๆเยอะแยะแต่แปะเป็นลม ไปค้นหาข้อมูลเอานะจ๊ะ ไปแล้วสู้ๆกันต่อไปนะพวกเราแค่นี้นะ